สำหรับใครที่กำลังมองหาไมค์ shotgun คุณภาพดีๆ ตัวเล็กแล้วก็น้ำหนักเบา ตัวนี้เลยค่ะ Sennheiser MKE สี่ร้อย ซึ่งสวัสดีค่ะ อันนี้เจอกับป้าป้าอีกแล้วนะคะ อันนี้จะมาพูดถึงไมค์นะคะ Sennheiser MKE สี่ร้อย ซึ่งเป็นไมค์สัญชาติเยอรมันนะคะ ตัวนี้โครงสร้างเป็นโลหะนะคะ ค่อนข้างที่จะทนทานแล้วก็แข็งแรง ทำไมเราถึงเรียกว่าเป็นไมค์ shotgun เพราะว่ามันเป็นไมค์ที่มีทิศทางของการรับเสียงนะคะ ตัวนี้มันจะเป็น super cardioid super cardioid ก็คือว่ามันจะรับเสียงจากทางด้านหน้านะคะ แต่ว่าถามว่ารับจากทางด้านหลังได้ไหม ได้ค่ะ รับได้นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ตัวนี้มันจะตอบสนองคลื่นความถี่อยู่ที่ สี่สิบ เฮิรตซ์ถึง สองหมื่น เฮิรตซ์นะคะ แล้วก็ใช้เป็นถ่าน สาม เอ หนึ่งก้อน ซึ่งถ่าน สาม เอ หนึ่งก้อนเนี่ยจะใช้งานได้นานถึง สามร้อย ชั่วโมงเลยทีเดียวนะคะ มาค่ะ เรามาแกะกล่องกันว่าไมค์ที่เขาบอกว่าตัวเล็กแข็งแรงทนทานตัวเนี้ยหน้าตามันจะเป็นยังไง มาเลยค่ะ มาค่ะ แกะเลย แกะกันเห็นเห็นตรงนี้แหละ ว่ามีอะไรบ้าง อุ้ย มี สาม เอ มาให้ด้วยนะคะ หนึ่งก้อน ค่ะ แกะพลาสติกตัวนี้ก่อน มาค่ะ ไมค์ตัวเล็กมากเลย เนี่ยค่ะ ไมค์ตัวเล็กแค่นี้นะคะ แล้วก็ตัวช่องสำหรับใส่แบตเตอรี่จะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ นี่เป็น สาม เอ สาม เอ หนึ่งก้อนเห็นไหม สาม เอ หนึ่งก้อนนะคะ ตัวนี้ก็คือ สามร้อย ชั่วโมงอย่างที่บอกไปตอนต้น แล้วก็สำหรับตัวแจ็คตัวนี้จะเป็น สามจุดห้า ซึ่งก็คือจะใช้กับกล้องได้ทุกประเภท ใช้กับกล้องได้ทุกชนิดเลยนะคะ แล้วก็มาดูกันว่าไอ้ปุ่มตรงเนี้ยมันคืออะไรบ้างเนาะที่มันจะมีเป็นปุ่มบวกลบตรงนี้นะคะ ก็คือจะเป็นการลดหรือว่าเร่งเสียง ถ้าอย่างสมมุติว่ากรณีที่เราอยู่ในที่ที่เสียงแบบเสียงดังอึกทึกคึกโครมมากๆอะค่ะ เราอย่าไปเพิ่มเสียงนะคะ ให้เราลดเสียงลง เพราะว่าถ้าเราเพิ่มเสียงเนี่ยมันจะเกิดเสียงพีคนะคะ เสียงมันจะแตก แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราอยู่ในห้องนะคะ ห้องเงียบๆนะคะ ไม่ไม่มีเสียงรบกวนอะไรนะคะ เราสามารถที่จะเพิ่มเสียงขึ้นมาได้ การเพิ่มเสียงของเราก็คือมันจะทำให้ เราพูดไม่ต้องพูดเสียงดังนะคะ แล้วก็เราสามารถยืนห่างกับไมค์ได้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นปุ่มบวกลบนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของปุ่มที่เป็นเอ่อเปิดปิด มันจะมีให้เราเลือกสามระดับ ถ้าเราผลักตรงนี้ ไปที่ on on ก็คือมันจะรับเสียงมาแบบเต็มที่เลย รับเสียงมาเต็มๆนะคะ แต่พอเราผลักตัวนี้มาอยู่ตรงกลาง มันก็คือจะเป็นการตัดในเสียงในในส่วนของอ่าเสียงรบกวน เสียงลมนะคะ ตัวนี้ ถ้าเราผลักมาที่ off ปิดค่ะ ปิดการ <laughs> ปิดการใช้งานของไมค์เลยนะคะ ในส่วนของไมค์ตัวนี้มันมีตัวนี้มาให้ด้วยค่ะ เนี่ยตัวนี้ ตัวนี้ เขาเรียกว่า windshield นะคะ ตัว windshield ตัวนี้ก็คือมันจะช่วยในการตัดในเสียงในในส่วนของพวก เสียงลม เสียงรบกวนรอบด้านนะคะ ซึ่งก็คือมันก็จะมีมาให้ใน เซตเลยค่ะ ไมค์ตัวนี้ เล็ก เบา พกพาไปไหนมาไหนได้ทุกที่ ใช้กับกล้องได้ทุกประเภทนะคะ คือเวลาเราใส่ไปกับกล้องแล้วอ่ะ เราจะไม่รู้สึกว่ามันเป็นภาระ เพราะว่ามันเล็กมาก แฟลชบางตัวที่เสียบหัวกล้องอ่ะ ยังใหญ่กว่าไมค์ตัวนี้เลยนะคะ ไป เราไป test กัน ไปลองทดสอบคุณภาพของไมค์ตัวเล็กๆตัวนี้ดูว่าคุณภาพมันจะดีแค่ไหน ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังทดสอบ กล้อง โอ้ยไม่ใช่สิ ทดสอบไมค์ว่าตอนนี้เราไม่ได้ใส่ไมค์นะคะ ดูว่าคุณภาพเสียงจะเป็นยังไง อันนี้เป็นเสียงจากด้านนอกนะคะ นอกร้านเสียงก็ค่อนข้างที่จะอึกกระทึกคึกโครมนิดนึงนะคะ ลองดูว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปลองอีกคลิปหนึ่งว่าถ้าเราใช้ไมค์แล้วมันจะโอเคไหม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรากำลังทดสอบไมค์นะคะ อันนี้ใช้เป็นไมค์ตัว Sennheiser นะคะ mke400 นะคะ กับตัว Fuji เอ็กซ์ ที สองร้อย ลองดูว่าคุณภาพไมค์จะเป็นยังไงนะคะ ตัดเสียงรบกวนได้ดีแค่ไหน ไมค์ตัวนี้เล็กมากเลยนะคะ ขนาดเล็กแล้วก็กระทัดรัดเบามากเลยค่ะ ถือ vlog ได้ทั้งวันเลยค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าคุณภาพเสียงมันจะเป็นยังไง ไปไหนพี่ยุทธ เป็นไงบ้างคะสำหรับที่เราไป test ไปทดสอบกันมาประสิทธิภาพของไมค์นะคะ คุณภาพของไมค์ดีมากเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นไมค์ตัวเล็กนะคะ Make in เยอรมันนีค่ะ ราคาของไมค์ตัวนี้นะคะอยู่ที่ เก้าพันแปดร้อยแปดสิบ บาทนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจในส่วนของไมค์ตัวนี้นะคะ สามารถที่จะเข้ามาสอบถามได้ที่ Bigcamera Galleria เซ็นทรัลลาดพร้าวชั้น สาม นะคะ หรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามก็ได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์สอง เก้าสามเจ็ด หนึ่งเจ็ดหกสาม นะคะ หรือจะเป็นเบอร์ ศูนย์หกสาม สองศูนย์สอง เจ็ดศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะคะ สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามเราได้เลย นอกจากว่าเราจะมีไมค์คุณภาพดีๆขายแล้ว เราก็ยังมีในส่วนของชุดวิดีโอนะคะ วิดีโอ ชุด vlog ชุด live streaming นะคะ หรือว่าท่านใดที่สนใจในการทำวิดีโอคอนเทนต์นะคะ เข้ามาสอบถามนะคะ เราสามารถที่จะแนะนำนะคะ ลูกค้าได้นะคะเซต vlog ที่เราพูดถึงเซตวิดีโอคอนเทนต์วิดีโอสตรีมมิ่ง ที่เราพูดถึงนะคะ มีอะไรบ้างนะคะก็จะมีตั้งแต่ทำไลฟ์ถ่ายอาหารนะคะ อุปกรณ์มีอะไรบ้าง เราก็จะมีจัดเซตไว้ให้เรียบร้อยนะคะ รีวิวสำหรับคนทำอาหาร เราก็จะมีชุดจัดไว้ให้นะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของอาจารย์ที่สอนออนไลน์นะคะ อันนี้เราก็มีเซตให้ หรือจะเป็นในส่วนของเล่นดนตรี นะคะ อันนี้ก็จะมีให้ก็คือทุกอย่างที่ เราจะทำในส่วนของออนไลน์เนี่ย เรามีอุปกรณ์ครบเซตครบครัน ไม่ว่าจะเป็นกล้องเป็นไมโครโฟน เป็นไฟนะคะ มีพวกชุด capture card พวกกล่องไลฟ์อะไรพวกนี้เรามีให้เลือกครบเซตครบครัน เรียกว่ามาที่ Bigcamera ที่เดียว ลูกค้าจะได้ทุกสิ่งอย่างกลับไปแล้วก็พร้อมใช้งานเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ